วนะหมดแล้วนะ
ไพรัตเด็กหญิงไพรัตพำลอยได้ตุ๊กตาตัวน้อยเออน่ารัก ยังไม่มีคนเข้ามาดูต้องแชร์ก่อน เข้ามาดูแล้วสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้วันเด็กนะคะน้าป่าเอาตุ๊กตาเอาขนมมาแจกนะคะ สวัสดีค่ะ
มีถูก
ได้ค่ะได้ค่ะไม่จำกัดอายุค่ะดูเด็กคนนี้นะคะ แย่งน้องเป็ดไปก่อนแล้วค่ะ เด็กหญิงเอ๋แย่งน้องเป็ดไปก่อน นี่เด็กหญิงมาปางเด็กหญิงมาปางอีกหนึ่งยัง ได้ตุ๊กตาไม่พอจะเอาขนมอีกยัง สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สนุกสนานนะคะไม่ใช่เด็กนะคะที่สนุกสนานผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ผู้ใหญ่ทั้งนั้นจริงๆเด็กไม่มีนะคะ เขาแจกวันเด็กค่ะ แจกวันเด็กแต่เด็กไม่มากันนะคะเลยแจกให้ผู้ใหญ่เอาไปเผื่อลูกเผื่อหลานที่บ้านนะคะ เด็กหญิงแมวค่ะเพิ่ง22อ๋ออีก22 ปีจะครบ100นะคะรีบๆเลยค่ะเดี๋ยวครบ100แล้วจะมาไม่ไหว <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน น้าปากำลังวุ่นวายกับการแจกนะคะปนกเลยถือไลท์แทน
หนูยังเด็ก หนูยังเด็ก
เด็กหญิงจิรพรได้อะไรคะเด็กหญิงจิรพรน้องได้อะไรไปคะ น้องได้อะไรคะเอาเด็กหญิงป้อมได้อะไรคะเนี่ยโอ้โหหอบพลุงพลังเลย
ขอให้หลานได้ไหม
โอ้โห
ขอให้หลานได้ไหม
หลานคนไหนคะไม่ได้ค่ะ
อย่าพูดได้ไหมอายเขา
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้เรา
บนโต๊ะแม่บนโต๊ะบนโต๊ะไม่ได้
อันนี้เราไม่เอาขนมไม่เอาของเล่นให้หลาน
นี่ไง
ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงเนี่ยมี3
นั่นไง
คนมีผู้ชายคนผู้หญิงสอง ป้าแต่หนูนางหนึ่ง
มีอีกอันนึงมีป่ะมีตุ๊กตาอีกใบหนึ่งเปล่า
ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง
ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับการเลือกขนมนะคะเพราะว่าตุ๊กตาหมดไปแล้ว
ผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งกลับมาได้เป็น
โอ้โห ดูเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ
ขนมไม่เอา
ดูนะคะเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะแต่ละคน ดูสิคะ มีแต่เด็กน้อยทั้งนั้นเลยเด็กเหลือน้อยค่ะ เด็กเหลือน้อยนะคะเด็กเหลือน้อย
หนูอายุเท่าไหร่คะ หนูจะกินหนูจะกิน ขนมหล่นยังไม่ได้กินเลยค่ะ ไปต่อ ไปเปลี่ยนเพลง อมเหมือนเด็กได้
ลูกบอลหมดยังลูก
แก้น้ำตา
ไม่มีแล้วเหรอลูกบอลไม่มีแล้วเหรอ นี่ ดูตัวตึง ตัวตึงนนทบุรีนะคะชักดิ้นชักงอลงไปกับพื้นเพื่อเป็ดตัวนี้เท่านั้นนะคะความอยากได้ตะกี้นอนชักดิ้นชักงออยู่กับพื้นค่ะ
ผู้สูงอายุนะไม่ใช่วันเด็กนะ
ตกลงวันผู้สูงอายุหรือวันเด็กวันนี้
ทำไมไม่มีเด็กเลยอ่ะ
ยังไง เขาเปลี่ยน บุกหาย ค่ะ
อันนี้แจกมา
รอบแจกเงินจ้ารอบแจกเงิน น้าปามาแจกจ้าวันนี้น้าปามาแจก เข้าแถวเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ บนเวทีเขาก็กำลัง check sound กันนะคะคนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะคะ คนเริ่มทยอยมาเยอะแล้ว ตุ๊กตากับลูกบอลหมดภายในพริบตานะคะตอนนี้จะเหลือแต่ขนมเล็กน้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเด็กๆไม่มีมานะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เลยเอาไปฝากเก็บไปฝากลูกหลาน เนี่ยหนูจะเอาไปให้เด็กที่บ้าน
แม่กาญจนามาแล้วแม่มา
มีมาอีกนะคะขนมมีมาเติมอีก สวัสดีค่ะครูลิสวัสดีค่ะ ค่ะ
เอาสบู่มาปะ
ไม่ได้เอามาค่ะ แม่วันที่23ไปงานไหม
ไม่ได้ไป
แม่ทักแชทแล้วก็ ส่งที่อยู่ไว้ดีกว่าเดี๋ยวส่งให้ที่บ้าน โอนตังไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอกันวันที่ ไอ้นั่น
วันไหนอีก แม่ชื่ออะไรสั่งหนูไว้เหรอ
วันนั้นไงที่เราถามกันที่นั่นนึกว่าเอามาไม่ได้เอามาก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เดี๋ยววันที่ไอ้นั่นก็ไป
จ๋า โอ้ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณมากค่ะโอ้ชอบชอบชอบหนูชอบพวกน้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองนี่หนูชอบ หนูต้องทา กลางคืนน่ะ ทากลางคืนทาหัวเข่าทาใต้เข่าเงี้ยไม่งั้นมันปวด ค่ะ ขอบพระคุณค่ะแม่ขอบพระคุณมากค่ะขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เด็กหญิงฮายาตค่ะวันนี้เป็นดาวมาลัยนะคะวันนี้เป็นดาวมาลัยเดินมาลัยนะคะ โอ้โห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  ขายเก่ง นางขายเก่งแล้วนางก็ขอเพลงเก่งด้วย ขวัญใจลูกชาย เก็บตัวไปแจกก๋วยเตี๋ยวต่อสวัสดีค่ะผอ.ค่ะผอ.ทักทาย FC เอาน้ำมันหม่องแม่ทวินมาฝาก ใช้ดีมากเลย อันนี้เป็น บรรยากาศรอบงานนะคะจะมีประดับตัวหนังสือชื่อไรอันกับ Happy Birthday นะคะ แม่ๆเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ น้าปาคุยกับ FC อยู่นะคะป้านกก็เลยถือไลฟ์แทน แม่มนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่มนนครสวรรค์นะคะ
กำลังคุยกับแม่เกสร
อ๋อแม่เกสรคนสวยคนนี้นี่เองเห็นไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีมสาวบางกะปิคนสวยนะคะ แม่มากันเยอะแล้วนะคะเริ่มอันนี้เก้าอี้ที่ว่างนี่เขาจองกันหมดแล้วนะคะ เนี่ย สวยหนึ่งอยู่เนี่ยสวยหนึ่งเห็นไหม คุณแม่ขยันเปลี่ยนโปรไฟล์ค่ะ ถ้าไม่พิมพ์ชื่อดูโปรไฟล์จะหาแม่ไม่เจอนะคะ เปลี่ยนอาทิตย์ละ3 เที่ยวนะคะ เปลี่ยนอีกแล้วค่ะ ไม่ใช่เดือนละ3 หนนะอาทิตย์ละ3 หน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เจ้าภาพค่ะ
ของพี่สุกับป้าแมว
มาวีนาเป็นเจ้าภาพงานนี้นะคะเป็นผู้จัดงานนี้นะคะมาวีนาภูเก็ตนะคะ
ยังไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะแม่อังกับพ่อต่ายกำลังเดินทางมานะคะยังไม่ถึงค่ะ
อายัดไง
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ตอนเขาแจกแม่ไปอยู่ไหนล่ะ อ๋อเขาแจกกันหมดไปละ ทั้งขนมทั้งของเล่น อ๋อ แถวบ้านน่ะเหรอใช่แมคโครของเยอะนี่นะปาก็ไปแมคโครมา อันนี้เวทีนะคะเขากำลัง check sound กันอยู่ วันนี้สนุกแน่ค่ะ เวทีศรสุพรรณโชว์ สนุกแน่นอน เห็นมีชื่อแม่มายุรีกันลีตรงนี้นะ ออมสวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ <laughs> โอ้โห สวัสดีท่านี้นี่คือ มี กำลังไลฟ์สดแต่ไม่ได้หันกล้องกลับ ใครเอ่ยทุกคนจำได้ไหมอันนี้คือคุณพ่อบ้านของ
สายยันสัญญา
อ๋อสายันสัญญาภาค2 <laughs> สายันภาค2น้องจะขึ้นแสดงประมาณ3 ทุ่มนะคะ
อร่อยนะบอกเลยว่าอร่อยไม่ต้องจิ้มกินทีเดียวก่อนเอาของแม่เฮียง อร่อยจริงไม่ถือมาหรอกอ่ะอีก
เอาละ
บอกนะ
สวัสดีค่ะแม่พรแม่พรมาแล้วค่ะแม่พรมากับใคร มาคนเดียวเก่งมากเอาอยู่ใกล้บ้าน
เดี๋ยวจะมาไม่ถึงละ
ทำไมอ่ะ
รถเมล์มันจะหนีประเทศพอก้าวขาขึ้นข้างเดียวมันปิดประตู แล้วถ้าขาออกมาแล้วไม่ลงอ่ะ
หาที่นั่งเลยจ้ะแม่ คุณแม่สวยจังคุณแม่มาจากที่ไหนคะ อ๋อคุณแม่ FC มาจากสระบุรีสวยจังเลยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยว ถ่ายรูปเหรอ เดี๋ยวแป๊บ แป๊บไอ้นี่เลย ร้อนนะคะอากาศร้อนอบอ้าวไม่มีลมเลยค่ะแล้วอันนี้มันเป็นใต้โดมค่ะโดมกว้างมากอ่ะมันก็เลยร้อนลมเข้าไม่ได้ โห หนูจองคนแรกเลยแม่ หนูจองคนแรกเลยหนูจะไปให้หลาน เอาไปกอดอย่าว่าให้หลานเลยหลานก็อยู่ไกลอยู่ตั้งตราด หลานอยู่จังหวัดตราด